โรงเรียนของหนู มีครูมิตรดี
วันนี้จะมาเล่าพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปหลังจากที่ได้เรียนในโรงเรียนของหนูนะคะ สมัยก่อนเวลาที่เรารู้สึกโกรธหรือหงุดหงิดเนี่ย เรามารู้ตัวอีกทีก็คือความรู้สึกพวกนี้ มันเกิดขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว แต่หลังจากที่มาเรียนรู้เทคนิคในโรงเรียนของหนู ตอนนี้ดิฉันสามารถจะจับความรู้สึกนี้ได้ตั้งแต่มันเริ่มต้นรู้สึกโกรธเราก็จะรู้สึกว่า หัวเราเนี่ยเริ่มร้อนและความรู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้น 10 20 30% เนี่ยเราสามารถจับตรงนี้ได้พอเราจับความโกรธที่กำลังเกิดขึ้นได้ปุ๊บเราก็สามารถที่จะดับก่อนที่มันจะ โกรธไปถึงระดับ 100% ได้เทคนิคนี้ก็ทำให้เราไม่อารมณ์ร้อนเหมือนเมื่อก่อนอารมณ์เย็นลงแล้วก็สามารถดับความโกรธได้ทันท่วงทีค่ะถ้าใครอยากเรียนรู้เทคนิคพวกนี้สามารถมาเรียนด้วยกันได้ที่โรงเรียนของหนูนะคะ ก่อนหน้านี้เราก็จะไปช้อปปิ้งไปเที่ยวห้างเป็นประจำเมื่อเรามีเวลาว่างแต่หลังจากที่ได้เข้าไปในโรงเรียนของหนูก็ได้เรียนรู้ว่า เราควรจะใช้แค่สิ่งที่จำเป็นเท่านั้น ช่วงนี้นะคะก็ไม่เคยได้ไปเดินห้างมาประมาณ2เดือนแล้ว แล้วเวลาจะซื้อของก็จะซื้อเท่าที่จำเป็นแต่ก่อนเคยตุนผักไว้ในตู้เย็นเยอะๆจนล้นตอนนี้ก็รอให้ผักหมดจริงๆแล้วถึงจะไปค่อยไปซื้อหรือถ้าวันไหนผักเหลือนิดเดียวเราก็จะพยายามคิดหาเมนูที่จะใช้ผักส่วนที่เหลือน้อยนิดนั้นเพื่อทำอาหารค่ะก็จะไม่มากักตุนเยอะเพราะว่ามันถือว่าเป็นกิเลสความโลภอีกตัวหนึ่งค่ะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เล็กๆน้อยๆที่ได้เรียนรู้จากโรงเรียนของหนูค่ะ
คุณครูใจดี คอยชี้นำทาง